โอเคเอกราฟกุสาทุม uh, exactly. ึงขี <S <s no. mmm. re> ้แตกขี่รั่วมึงไม่ต้องออกไปไหนแน่เอกราฟคืนนี้ดูให้ดีฝรั่งเสือดูไรเล็กกว่าคนตีนี้้างยูโกตูยังใหม่ยูดอนไ้ซีเวนยัตุโพสแมนแก แฟนมั้ม and พี่ๆพี่เบิ้ม8 and me and พี่ๆฮะ I'm selling beers for you มันมั่วเว้ยมันมั่ว อยู่เอิดไงเออิดไงอยวบอกนี่โบ๊ทให้ต้องเท็กอยู่ตัวเอาใส่โอเคมึงก็กลามากไม่ต้องเลงมากเลยหลังนี่คือฝรั่งรูปนะครับท่านผู้ชมนั่นนั่นมานั่งเออหรืออยู่ตรงนั้นแล้วนี่เนี่ยป้องนี่ก็ป้องป้องมันเป็นฝรั่งรูปแล้วก็นี่อย่าไปสนใจนะครับมันเป็นบ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยดีบัวแตกกันดิอออืไปฝรั่งกั๊ก อ้มก็ดีหน mm ึ hmm. ่งว่ะไอ้เนี่ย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 แย่หน่อยแย่เนี่ยอือดีดีดีดูว่าดีดูว่าุไม่ต้องถ่ายกูเอาไม่สิเก่งกับคนนั้นมั้งครับเขาเป็นฝรั่งที่รูปมากนะต้องเป็นคนไม่อยู่ปรเทศตเป็นฝรั่งที่กากมากๆไม่เคยเจอฝรั่งแบบนี้มาก่อน แล้วเมื่อกี้แช่งอะไรเขาไว้ครับมันแต่ร้ายผมว่าผมพาไปแคนเบียครับผมก็เลยแช่งว่าถ้าคุณทำยังไงกันจริงขอให้มัแตกคืนนี้อะไรวะแองกูล่าเงียบๆปุบปากหรือวะเห้ยเมื่อกี้แองกูล่ามันว่าไทยไม่ดีมันไม่ดีมันไม่ตัวดีรู้เข้าใจไหมครับท่านผู้ชมแองกูล่าชอบพิมพ์เมาโอเคพีชชอบพิมพ์เมา อาเอ้ยไม่ถ <Auf employee> ู <Raw istles> <G uy accident> <Like> so ้นเจะเต้นกั่เพี่แม่ไงคิวไปฝั่งรมันามั่งอัก how you think about พี่พี่พลัดพี่พัดพี่ั is a good boy but he don't is t a a r e Nên người, lại của những you say I no. you don't say, you don't say, người, những agree, angry, angry, angry. I người, những người, I have you, người, những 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 วางยามัหน่อยก็นี้เดี๋ยวยาอะไรถ้ามันก่อไม่กินได้ไม่วางยาอะไรก็ได้มันขี้รัวเออขวยเอยมันไม่รู้มึงมึงมึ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 ม่มึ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 มไม่มึมึยึมมึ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 ยึมึมึมมึมม่มีมม่มีเราไม่ช่วยมึมึ